เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับผมวันนี้วันที่ 8 เดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของค่ายนะครับ น้องใหม่นะครับ มาแรงนะครับในช่วงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของรุ่นนะครับ WESTHUNTER นะครับผมนี่นะครับผมให้ดูรุ่นนะครับผม WESTHUNTER นะครับ HD นะครับขีด S นะครับผม1-5x24 IR นะครับผมตัวนี้กระจกระดับ HD นะครับผมจะเป็นในส่วนของกล้องยิงไวเนาะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของของแถมมันก่อนนะครับ ว่ากล้องตัวนี้ได้อะไรแถมบ้างนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมหนึ่งเลยนะครับผมขาดไม่ได้นะครับ ขาจับรางนะครับ11 มิลทรงสูงนะครับผมแต่ตัวนี้นะครับผมแนะนำให้เล่นขาทรงเตี้ยนะครับ เพราะว่าจะเป็นในส่วนของกล้องยิงไวนะครับ จะเพิ่มความแม่นยำขึ้นนะครับ ผมอีกหนึ่งระดับนะครับผมแล้วก็จะมีประแจ L แถมให้นะครับ หรือใครที่ใช้แบบ 20 มิลก็สามารถบอกทางร้านได้เลยนะครับ ทางร้านมีให้บริการนะครับผม แล้วก็คู่มือนะครับ เอกสารการใช้งานแถมให้นะครับ ตัวนี้ระดับน้ำนะครับ ทางร้านจะแถมให้ฟรีนะครับ ผมมูลค่า 79 บาทนะครับ ผมแถมให้ฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดเลน1ผืนนะครับ เป้าซ้อมยิงแบบสติกเกอร์อีก1แผ่นนะครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวปรับ set zero นะครับนี่นะครับผมจะทำหน้าที่แทนไขควงแบนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของก้านนะครับ ช่วยปรับซูมนะครับผมนี่นะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็ง่าย ๆนะครับผม นี่นะครับเวลานะครับปรับซูมยากๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ใส่ตัวนี้ไปนะครับ ผมก็จะช่วยลดน้ำหนักนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ในการซูมนะครับนี่นะครับ ปรับนะครับผม นี่นะครับ แต่ของแต่ละระยะนะครับของการซูมนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับผม ฝากระดกนะครับ pop-up นะครับ แถมหัวท้ายนะครับ นี่นะครับ อย่างดีนะครับ นี่นะครับผมไม่หลุดไม่หลวมง่ายนะครับ นี่นะครับ เวลาใส่ไปยังยากเลยนะครับ ผมโอเคนะครับฟิตพอดีนะครับ ผม นี่นะครับ เวลาใส่นะครับนี่นะครับฟิตพอดีเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม โอเค ด้านหลังนะครับ สามารถปรับสายตาได้นะครับ นี่นะครับผม สวยงามนะครับ ผมทำเว้ามาแบบนี้นะครับ จะมีบวกกับลบเนาะ ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ผมแต่ท่านไหนนะครับที่ไม่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ผมแนะนำให้หมุนตามเข็มนาฬิกามาให้สุดเลยนะครับ นี่คือสายตาปกติของคนทั่วไปนะครับ ระยะการซูมจะอยู่ที่นะครับผม 1 เท่านะครับถึง 5 เท่านะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมก็ตัวนี้เป็นกล้องยิงไวเนาะ ระยะการมองเห็นนะครับก็จะอยู่ที่นะครับผม 5 เมตรนะครับตั้งแต่ 5 เมตรนะครับถึงประมาณ 60 เมตรนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมท่อจะเป็นท่อ 30 มิลนะครับผมเส้นเล็งมีไฟ 2 สีครับผมสีแดงกับสีเขียวนะครับปรับได้ 5 ระดับนะครับผมของความชัดของไฟนะครับผม แล้วก็การปรับบนล่างนะครับซ้ายขวานะครับจะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับเบื้องต้นนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เลข serial number ของกล้องนะครับของแต่ละล็อตนะครับผม สินค้าเป็นของแท้แน่นอนนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับเพื่อนๆพี่ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ เส้นเล็งก็ลักษณะดังภาพเลยนะครับ เส้นเล็งจะเป็นแบบ HK นะครับตัวนี้นะครับ ดูง่ายๆนะครับผมข้างๆจะมี2ชั้นนะครับเพื่อนๆพี่ สวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับนี่นะครับ จะได้เห็นชัดๆเนาะ โอเคนะครับเบื้องต้นนะครับผม สินค้านะครับมีพร้อมส่งนะครับรับประกันให้อีก30วันนะครับ ส่วนราคานะครับตัวนี้นะครับผมเอาไปเพียง 2,450 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผมขอย้ำราคาอีกรอบนะครับราคาอยู่ที่ 2,450 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับของแถมได้ครบตามรีวิวเลยนะครับผม โอเคนะครับหากท่านไหนสนใจติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับ ท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ